สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็เดี๋ยววันนี้จะมาขายของนิดนึงนะคะ ก็ จะมาปล่อยของค่ะ ที่แบบบางอันก็เป็นอันใหม่แต่บางอันก็เป็นของสะสมของเรานะคะ ก็เดี๋ยวไปดูชิ้นแรกกันเลยเนาะ ชิ้นแรกจะเป็นแพนด้าบันนะคะ ตัวนี้สโลนะ แล้วก็มีแท็กนะคะ ตัวนี้ปล่อย10 บาทเท่านั้นนะคะ10 บาทนะคะ10 บาทนะตัวนี้ ชิ้นต่อไปจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นแยมโร แยมโรกระต่ายใช่ไหม ไม่แน่ใจสโลนะ ตัวนี้ เป็นของใหม่นะคะ สีในกล้องมันจะดูซีดๆนะแต่สีจริงไม่ซีดนะคะ สีจริงเข้มนะ ขายอยู่ที่40 บาทนะคะ ตัวนี้40 บาท ต่อไปจะเป็นอันนี้ตัวอะไรไม่รู้อะของใหม่เหมือนกันนะสโล ตัวนี้เป็นของใหม่นะ ขายตัวนี้อยู่ที่20 บาทนะคะ โอเคนี่20ต่อไปจะเป็นกล้วยบูมมีลายเส้นนะคะ แต่แบบกล้องมันโฟกัสไม่ได้ตอนนี้ลายเส้นมันจะเขียนว่าบูม อันนี้เป็นของสะสมนะ ตรงก้านมันจะขาดสโลเนาะมีตำหนินะคะ มีตำหนินิดนึง ตัวนี้ขายอยู่ที่30 บาทเท่านั้นนะคะ30 บาท นี่30ต่อไปจะเป็นพวงกุญแจ จะมีเป็นโซ่ไข่ปลาแล้วก็อะไรนะ ไอ้สีดำๆอ่ะ ที่มันเหมือนกับตัวเนี้ย ที่มันเหมือนนี้นะ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นอันใหม่นะคะ แล้วก็มีเป็นเหมือนป้ายแท็กด้วย เห็นไหม มันไม่เห็นน่ะ เนี่ยเห็นไหม ที่มันติดอยู่กับโซ่ไข่ปลา นะคะ ตัวนี้25 บาทนะคะ25 บาทเป็นพวงกุญแจ ต่อไปจะเป็นอันนี้เป็นปากกาดอกกุหลาบ นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นของใหม่นะ แต่แบบมันมีตำหนิจากโรงงานนะคะ มีชิ้นเดียว ขาย20 บาทนะคะ ลดได้นะ สนใจก็แอดไลน์มาได้ลดได้นะคะตัวนี้ 20 บาท โอเค ต่อไปจะเป็นซองกันน้ำ อันใหญ่อยู่นะคะ ใส่ประมาณพวก iPad mini หรือว่าพวก Galaxy Tab 2 อะไรอย่างนี้ได้นะ เอาไว้สงกรานต์พอดีเลย ตัวนี้ 50 บาทนะคะ มีอันเดียวนะ ใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงให้ดู นี่เห็นไหม50ค่ะ ต่อไปเป็นตัวนี้มันจะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรเหมือน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อันนี้เป็นที่ซื้อมานะคะ ไปเที่ยวแล้วก็ซื้อมาแต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยมาปล่อย ยังมีตัวนี้อยู่นะ เป็นอันใหม่ เปิดไฟได้ ขออนุญาตเปิดให้ดูเนาะ นี่ โอเคค่ะ ตัวนี้ 40 บาทนะคะ ซื้อให้ใครก็ได้ ให้แบบไปตกแต่งห้องนอนหรืออะไรก็ได้นะคะ มีกล่องให้ แล้วก็เป็นอันใหม่นะคะ 40 แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวนี้ Strawberry Disney เป็น Squid Toy นะ นี่ ตอนนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีขายแล้วนะ แต่ก็อาจจะมีแต่แบบไม่ได้มีขายเหมือนแต่ก่อนนะคะ เป็นของสะสมของเรานะคะ ปล่อย ราคา 60 บาท ถูกนะคะ 60 บาท มีแพ็กเกจให้นะคะ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของทั้งหมดที่เราขายนะคะ อันนี้เป็นของทั้งหมดที่ขาย สนใจแอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวให้ ID Line นี่นะคะเป็น ID Line ของเราก็แอดมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อของได้นะคะ ก็นี่นะ บางชิ้นก็ลดได้ค่ะ มาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ โอเค ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวมีโอกาสมาถ่ายคลิปอีกนะ